สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้เรามาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ อี พี สามสิบสี่ สสารรอบตัว ครูผู้สอนคือ ครู Pawariza อ่อนขำ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครู สร้างคลิปวิดีโอการสอนต่อไป Pawariza Channel ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ หนึ่ง นักเรียนสามารถบอกสถานะของสสารได้ สอง นักเรียนมีความพยายามนะคะ รับผิดชอบทำงานที่ได้รับมอบหมายค่ะ เรามาดูคำว่าสสารรอบตัวเรานะคะ สสารที่อยู่รอบตัวเรานั้นมีหลายชนิด สสารแต่ละชนิดที่พบในชีวิตประจำวัน อาจมีสถานะเป็นของแข็ง ของเหลว หรือแก๊ส ซึ่งสถานะอาจเปลี่ยนจากสถานะหนึ่งไปอีกสถานะหนึ่งได้ ซึ่งเราจะเรียนการเปลี่ยนแปลงสถานะค่ะ ในระดับระดับชั้น ประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ แต่ป สี่ นี้เป็นการแยกสสารให้ได้ก่อนว่าสสารแต่ละชนิดนั้นอยู่ในสถานะอะไรนะคะ ซึ่งสถานะการเปลี่ยนสถานะเนี่ยจะอาศัยการเพิ่มหรือลดความร้อนให้แก่สสารไปจนถึงระดับหนึ่งเรียกว่าการเปลี่ยนสถานะนะคะ เรามาดูคำว่าสถานะนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า state of matter เป็นกลุ่มของสภาพระบบทางกายภาพที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ซึ่งมีความสัมพันธ์กับโครงสร้างทางเคมี และคุณสมบัติทางฟิสิกส์นะคะ เช่นความหนาแน่น โครงสร้างผลึกนะคะ ดัชนีหักเหของแสง และอื่นๆเนี่ย ซึ่งจะเรียนรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยในระดับชั้นที่สูงต่อไป แต่ทางป สี่ เนี่ยจะต้องรู้จักสถานะของสสารนะคะสถานะที่เราจะคุ้นเคยกันมากได้แก่ของแข็ง ของเหลว แล้วก็แก๊สค่ะ เรามาดูสถานะแรกนะคะ วันนี้เราจะ กล่าวทุกสถานะเลย มารู้จักแต่ละสถานะกันนะคะ สถานะแรกคือสถานะของแข็งนะคะ ของแข็งมีคุณสมบัติก็คือมีมวล ต้องการที่อยู่ สามารถสัมผัสได้มีรูปร่างและปริมาตรคงที่นะคะ ก็คือเปลี่ยนแปลงรูปร่างไม่ได้นะคะ เปลี่ยนแปลงปริมาตรไม่ได้นะคะ มีอนุภาคยึดกันอย่างหนาแน่นนะคะ เรียงตัวชิดกันไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ ตัวอย่างสสารที่อยู่ในสถานะของแข็ง เช่น แก้วนะคะ กล่องถ่ายรูป กล้องถ่ายรูปนะคะ หนังสือคอมพิวเตอร์เป็นต้นค่ะ สถานะของสสาร ตัวอย่างสสารที่อยู่ในสถานะของเหลวนะคะ ก็จะมีกาแฟ มี น้ำผลไม้นะคะ มีนมนะคะ มีฝนนะคะ ซึ่งสถานะของเหลวเนี่ยก็จะมีลักษณะเฉพาะนะคะ ก็คือมีมวลต้องการที่อยู่สามารถสัมผัสได้ มีปริมาตรคงที่นะคะ มีรูปร่างเปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุ มีอนุภาคที่อยู่ห่างกันมากกว่าของแข็ง ทำให้เคลื่อนที่ได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ของเหลวเนี่ยจะมีการรักษาระดับผิวหน้าของของเหลวนะคะ ให้อยู่ในแนวราบอยู่เสมอค่ะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ นักเรียนอาจจะยังงงๆอยู่นะคะ แต่คุณครูต้องการให้จดจำว่า โอเคนะ สถานะของเหลว มีมวลต้องการที่อยู่ ซึ่งทั้งสามสถานะจะเหมือนกันก็คือมีมวลและต้องการที่อยู่นะคะ สามารถสัมผัสได้ มีปริมาตรคงที่ก็คือ ถ้าถ้าน้ำมีหนึ่งลิตร ต่อให้เปลี่ยนภาชนะน้ำก็จะมีหนึ่งลิตรนะคะ มีรูปร่างเปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุ หมายความว่าถ้าภาชนะที่บรรจุเป็นกระมัง น้ำก็จะเป็นรูปกระมัง ถ้าภาชนะที่บรรจุเป็นรูป ทรงรีหรือเป็นรูปเป็นกระบอกก็จะมีรูปตามรูปกระบอกหรือทรงรีนั้นค่ะ มีอนุภาคอยู่ห่างกันมากกว่าของแข็งทำให้เคลื่อนที่ได้มากขึ้น คราวหน้าเราจะมาดูอนุภาคของทั้งสามชนิดกันนะคะ แต่คราวนี้ให้เรารู้จักสถานะก่อนนะคะ แล้วก็รักษาระดับผิวหน้าของเหลวอยู่ในแนว ราบเสมอก็คือต่อให้เราเอียงแก้วขนาดไหนนะคะ นักเรียนลองเอียงแก้วดู น้ำที่อยู่ในแก้วของเราอะค่ะ ก็จะทำไมคะ มีการเอียงนะคะ รักษาระดับตามแนวราบนะคะ อยู่เสมอนะคะ สถานะของสสาร สถานะแก๊สนะคะ สถานะที่สามนะคะ เหมือนกันเลยเห็นไหมคะ มีมวลต้องการที่อยู่สามารถสัมผัสได้ อย่างเช่นพวกอากาศเนี่ยจริงๆเราสัมผัสอากาศอยู่ตลอดเวลานะ แต่เพียงแค่ว่ามันบางเบานะคะ แล้วก็มันก็มีทำไมคะอนุภาคที่ไม่ได้อยู่ชิดติดกันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้แตะต้องอากาศ แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเรายกมือขึ้น ถ้าเกิดเรายกมือขึ้นนะคะ อากาศก็จะอยู่รอบตัวเราค่ะ สัมผัสได้นะคะ ก็รู้สึกได้เลยว่าเออมีอากาศนะคะ ลองลองโบกมือดูสิคะ ก็จะมีรู้สึกว่ามีลมเย็นๆมาปะทะหน้านะคะ มีรูปร่างและปริมาตรเปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุนะคะ ปริมาตรอาจจะเพิ่มขึ้นลดลงได้นะคะสำหรับอากาศนะคะสำหรับสถานะแก๊ส แล้วก็มีรูปร่างที่เปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุเช่นเดียวกันค่ะ อนุภาคจะกระจายอยู่ห่างกันมากกว่าของเหลวทำให้เคลื่อนที่ได้ทุกทิศทางค่ะ ตัวอย่างสสารที่อยู่ในสถานะแก๊สนั้นมีบอลลูนนะคะ มีถังแก๊สดับเพลิงนะคะ ที่อยู่หน้าห้องเรียนเรานะคะ อย่าไปเล่นนะคะ ใช้ในยามฉุกเฉินเท่านั้นค่ะ แล้วก็ลูกโป่งนะคะ แก๊สที่อยู่ในลูกโป่งนะคะ ลูกลูกโป่งเนี่ย โป่งตัวโป่งอะค่ะ เป็นของแข็ง แต่แก๊สที่อยู่ในลูกโป่งนั้นเป็นสถานะแก๊สค่ะ กิจกรรมในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนวาดรูปสสารตามที่กำหนดนะคะ พร้อมบอกว่าเป็นสถานะอะไร นะคะ ถ้านักเรียนไม่ทันกดปุ่ม stop นะคะ ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะได้หยุดแล้วก็ทำไมคะ วาดรูปตามที่คุณครูกำหนดให้นะคะ ข้อที่หนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นอะไรคะ น้ำปลา วาดรูปไปนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ พร้อมกับบอกด้วยว่าน้ำปลา เป็นสถานะอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เป็นสถานะของเหลวค่ะ ข้อที่สองนะคะ ลูกเหม็นนะคะ วาดรูปไปนะคะ ใครไม่ทันให้กดปุ่ม stop นะคะ ข้อที่สามนะคะ ลูกโป่ง ก็คือแก๊สที่อยู่ในลูกโป่งนะคะ ข้อที่สี่นมนะคะ ข้อที่ห้าเกลือนะคะ ข้อที่หกน้ำหวาน ข้อที่เจ็ดลมนะคะ สังเกตลมไหมคะ พยายามวาดลมอยู่นะ ข้อที่แปดน้ำแข็ง ข้อที่เก้าแก๊ส แอล พี จี และข้อที่สิบสกุชชี่ค่ะ ที่นักเรียนเคยคุ้นเคยแล้วก็ชอบเล่นกัน ลองเดาสิคะว่าสกุชชี่นะคะ ไม่ใช่เดาสิ จะต้องนำความรู้ที่เรียนไปเมื่อกี้ ลองคิดดูสิคะว่าสกุชชี่เนี่ยอยู่ในสถานะอะไร สรุปบทเรียนในวันนี้นะคะ ในวันนี้เราเรียนเกี่ยวกับสถานะของสสาร เป็นการเรียนโดยมองภาพรวมนะคะว่าสถานะหมายถึงอะไร และก็เป็นการอธิบายว่าสถานะของวัสดุหรือสสารเนี่ยค่ะ ที่เราพบมากในชีวิตประจำวันก็จะเป็นของแข็ง ของเหลว แล้วก็แก๊สค่ะ ซึ่งในระดับชั้นป สี่ เนี่ยต้องการให้นักเรียนจำแนกได้ว่าสสารชนิดใดอยู่ในสถานะอะไรเท่านั้นนะคะ ส่วนในการเปลี่ยนแปลงสถานะจะไป เรียนเน้นหนักในระดับชั้นที่โตขึ้นชั้นป ห้า ป หก ต่อไปนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ ลองทำแบบฝึกหัด อย่าลืมวาดรูประบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วก็ถ้ามีคำถามใดๆสามารถสอบถามคุณครู Pawariza ในไลน์กลุ่มวิทยาศาสตร์ได้เลย ขอให้นักเรียนทุกคนรักษาสุขภาพ และพบกันใหม่ใน อี พี หน้า บ๊ายบายค่ะ